สวัสดีครับผม เอาบิ๊กไบค์คาวามานี่250นะครับนินจา250ตัวแรกเลย2สูบนะครับ ตัวนี้2สูบตัวแรกโฉมแรก เครื่องทนมากเลยนะครับ ตัวนี้เอามาลดราคาให้ในปีใหม่ สีเขียวสวยสดใสนี่สีเดิมนะครับ สวยๆอยู่ เพราะรถจอดไม่ได้ใช้ ไม่ได้ไปทำสีอะไรนะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ เครื่องดีสีสวย รถจอดซะมากกว่า10 กว่าปีแล้วรถคันนี้ แต่เครื่องอะไรก็ยังสวยอยู่ยาง ก็รู้สึกเคยเปลี่ยนมาแล้วลูกค้าบอก ใสอยู่ เครื่องดีโครงดี ครับสีเดิมจากรถจากห้างเลยนะครับ เป็นตัวแรกโฉมแรก หายากแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เครื่องทนมากรุ่นนี้ เอามาลดราคาช่วงปีใหม่จากราคาเมื่อก่อนขาย 45,000 นะครับคันนี้ ตอนนี้ลดเหลือ 39,500 บาท มาเอาไปออกทริปได้เลยครับช่วงปีใหม่ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ รถรู้สึกจะเป็นธันวา53นะครับรถจด เป็นท่อแต่ง เสียงเพราะ เบาะก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่รู้สึกตอนนี้10,000 กว่าโลเองนะครับ ป้ายกทม ยางก็ยังได้อยู่เลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ครับ เอามาให้ดูไมค์ โอ้ ย้อนแสง ไมล์ 14,997 นะครับ รถจอดไม่ได้ใช้เลย ไมล์น้อย ถังก็ยังสวยๆอยู่ เปิดเครื่องให้หน่อย เสียงเครื่องนะครับ เสียงเพราะเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรศัพท์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 085-118-5995 ขายทิ้งไปเลยนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ กับราคา 39,500 บาท รับประกันไม่มีชน ไม่มีชนหนักมานะครับ เครื่องดีแน่นอน ขอบคุณครับ